สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Left 4 Dead ภาคที่ 1 กันนะครับ ก็ คือใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดหรือจะไปดูผมเล่นเกมนี้ ผ่านทางไลฟ์ก็ได้นะผมก็ไลฟ์ทิ้งไว้แล้ว อันนี้ผมมาย้อนรอยเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเกมโคตรเก่าอ่ะ แต่มันยังหนุกอ่ะ โอเคนะ ใครอยากรู้จะเป็นยังไงก็ช่วยกดติดตามแล้วก็ กดไลค์นะฮะ ก็ถ้ากดกันแล้วก็ไปกันเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ด่านนี้นี่ถ้าผมเดาจากบรรยากาศนะ จะเป็นเกี่ยวกับท่าเรือหรืออะไรสักอย่างอะ ซึ่งผมเคยเล่นไปแล้วนะฮะในไลฟ์ก็อยากไปดูผมเล่นในไลฟ์ก็ได้นะฮะ เป็นบรรยากาศแรกที่ผมเล่นเลย ผมก็บอกก่อนนะฮะว่าการอัดคลิป Left 4 Dead ของผมนี่จะเป็นการอัดรวดเดียวจบ ก็คือจบหนึ่งด่านไปเลยนะฮะ ไม่มีการรอแบบทีละด่านนะฮะ ใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถไปซื้อได้ใน Steam นะฮะ ราคา 2 ภาคอยู่ที่33 บาทนะครับ ก็ตอนนี้ลดราคานะ ก็รีบซื้อกันนะ ก็ถูกนะ 2 ภาค 33 บาท ผมไม่รู้นะว่ามันลดแบบนี้ทุกปีหรือเปล่า แต่ว่าปีที่แล้วมันก็ลดนะฮะ เชี่ยตกใจสะดุ้งอ่ะ สำรวจหน่อยครับไม่มี ยิงไป นี่มึงอยากเข้ามาใกล้ อาเชีย Hunter มึงโดนกูตบทิ้งดิ โอเคปาไป แล้วก็ตาย อันตราย ตัวทดลอง ไปเดี๋ยวเปิดกันนะฮะ เสียงแม่งมาก่อนตัวอีก โอ้ย ผมปาให้มันไปเรียนที่อื่นก่อน ระเบิดไปเลยตูม กราดยิง นี่ สะใจเว้ย อาเชี่ย <coughs> โอ้หมดสนใจอย่างอื่นเดี๋ยวคือ โอ้โหฟ้าแม่งจะยิงช่วยกู ต้องรอให้โดนแย่งทำเป็นกันฮะถึงเพื่อนมันจะช่วย แล้วอย่างเกมนี้ภาพมันใช้ได้นะ ไม่สำหรับผมผมว่าสวยเลย แล้วก็ไม่กินสเปคด้วย ถึงแม้ตอนที่ผมเข้ามามันจะกระตุกเล็กน้อยพอ mod เยอะก็เถอะ แต่นั่นก็ไม่เกี่ยวกับเกมนะ มันเกี่ยวกับ mod ที่ผมลง เวลาจ็อกกี้มา อ้าว ยังไม่ทันสาธิตเลย เวลา Charger มากระโดดหลบฮะ แต่ Hunter มาก็ตัวใครตัวมันนะฮะ อุ้ยเชี่ยตกใจ ตกใจเพื่อนตัวเอง อีหยังวะนะ โอ้ยเชี่ย เซอร์ไพรส์ผมตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดี ยิงซอมบี้ฉลองปีใหม่เหรอ
Got a weapon here.
ยิงซอมบี้ฉลองปีใหม่ก็ได้นะ
Nope.
ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถบอกได้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Roblox หรือเกมบน PC ก็ได้แต่เกมนั้นขอ ราคาถูกๆนะช่วงนี้ไม่มีตังค์ ไม่ เรียกอะไร อุ้ยหนุกเว้ยเฮ้ย
Weapons here.
มี snipe ด้วย snipe Smoker เหรอ
Smoker.
เห็นละ ค่า Smoker โอเค Smoker ตายละ ปึ๊บ นี่ หลบดี โอเคหมดละ ข้างบนมี เพื่อนมันยิงเต็มร่างผมเลยทุกคนมันยิงเต็มร่างผมเนี่ยมันคิดว่าผมเป็นคุณพันแล้วไงวะ ตายกระสุนโอ้
Fire in the hole!
โอ้ไม่น่าใช้เลยถ้าลุงนี้ ถึง checkpoint ที่1
Outstanding.
มาต่อกันดีกว่า มา อย่างที่2อย่างที่ผมบอกไปนะผมจะเล่นคลิปเดียวจบเลยนะฮะ
I know you're
จะได้ไม่ต้องค้างคา
I really
แล้วอย่างเป็นการแก้นิสัยผมด้วยเพราะว่าผมไม่เคย cast เกมอะไรจบเลยนะแบบจบในด่านนั้นนะอย่างเช่นไหมครับผมไม่เคย cast จบซิตี้ก็ไม่เคย cast จบช่างหัวมันแต่ Left 4 Dead เนี่ยจบแน่นอนจบด่านนี้แน่นอนนะฮะเพราะว่าอัดอยู่ในคลิปเดียว เฮ้ยมีแม็กกระบอก อุ้ยมึงโดนยิงขนาดไม่ตายเหรอ เราจะมาเป็นซอมบี้นะมันจะตายได้ไงมันตายแล้วด้วยซอมบี้อ่ะ ตี เออคนนี้หยุดโอ้โหเพื่อนไม่น่ายิงเลยที่ Smoker ไม่ใช่ไอตัวพ่นกด หน้าจอสั่นโอ้โห มึงเตะมันจะไรเลย แตกยัง โอ้โหผมมันโดนเตะกระเด็นเลยอ่ะ ไปเราต่อกันฮะ ผมจะอุ้ย
This shit's getting more like Nam every second.
กินสวยป่ะ แต่ผมไม่เล่นได้สไนนะฮะ โอ้ชิต คิดว่าเป็นซอมบี้ธรรมดา โอ้ เหลืองไหมคลิปเนี้ยไม่เหลืองนะเป็นแค่เกมนะ ผมไม่โดนอะไรหรอกเพราะว่าผมยังเปิดไอ้รายได้ไม่ได้กูไม่แคร์ถ้างั้นอ่ะ นี่ ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาขึ้นมาทำไม ไม่ต้องขึ้นมาไง อ้าวเนี่ยรีบอ่ะเอ้าผมจะไปเปลี่ยนปืนนะฮะ โอเคกระสุนมันจะได้เต็ม
Grabbing an assault rifle.
ไปกันเถอะ ชื่อปึ๊บปึ๊บ โอเคนี่เปลี่ยนกระสุน โอเค ไปกันต่อถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันต้องให้เราข้ามฝั่ง
Over the ship.
น้ำ เนี่ยน้ำยังสวยเมื่อผมเฮอเกมเนี้ยคือมันเป็นเกมเก่าไงแล้วภาพมันสวย ค่ายเกมที่ไม่เคยนับสามปะ เกมวะไอ้ค่ายไอ้ Left 4 Dead นี่มันใช้ค่ายเกมอะไรสร้างวาวปะไม่รู้นะใครรู้ก็บอกได้นะครับ เพื่อนเราเลือดเต็มเยอะกันจังเลยทำไมเราเลือดน้อยคนเดียว โว้ว
Reloading!
อะไรอ่ะ ทำไมมันเรืองแสงงั้นนะ พุทธเหรอ จ็อกกี้ มีจ็อกกี้ปะมันได้ยินเสียงจ็อกกี้อ่ะ ไม่มี ผมโม้ไปเรื่อยนะพูดไปเรื่อยผมอ่ะ
Grabbing a pipe bomb.
โอเคนะ หมดยัง หมดแล้ว โอ้โห Charger เดี๋ยวไอ้จ็อกกี้อีกแล้วเหรอ แล้ว Charger อ่ะ ผมจำได้นะไม่ได้เหลือ Charger นะที่เรายังไม่ได้ฆ่า ตายไปแล้ววะน่าตายไปแล้วมั้ง Charger Hunter ว่าผมขึ้นข้างบนก่อนดีกว่า
Pills here.
กระสุนสวย โอ้สวย หมดยัง ไม่หมดไม่ใช่รู้โอ้จะตายพอล่วงเนี่ย Charger อุ้ยเสียวหลัง
Smoke.
โอ้พี่ ต้องหาเพื่อนใจดีฮิวอ่ะนายฮิวให้เราได้เปล่า ปิดเปิดไฟนะฮะเป็นการส่งสัญญาณให้เขาฮิวให้ฮะ
This should last till we're safe.
นี่อ่ะ บอกแล้วเทคนิคใช้ได้ผล ให้ thank you
Appreciate. Thank you.
ไป ต่อไปต้องไปที่ไหนขึ้นบนไอ้มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันไม่ใช่ภูเขาอ่ะมันไม่ใช่เขาอ่ะมันเป็นเนินอะไรสักอย่าง หินเหรอ อุ๊ยเรียบร้อย เสียงอีการ้อง อีกาเวน อยู่นี้ดีกว่าปลอดภัย ใครโดน hunter มานะโอ้ย อืม โอ้ดูปืนพกผมดิ มันยัง ฝั่งนู้นเหมือนเจอ มี
Witch.
โซอี้เหมือนเก็บหนัก
Hold on, let me patch you up.
มองไม่ได้เสียงวิทย์ เนี่ยเดี๋ยวผมฮิวให้เพื่อนก่อน ไหนวะ ฮิวผู้สาวก่อนเอาใจผู้สาว
Hold still, I'm gonna heal you.
โอ้ยขอโทษ
Fidgeting and let me heal you.
โอ้โอ้โห แย่งกันนะคือแย่งกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เออเข้าใจก็เราก็แก่แล้วไงสาวไม่สนใจ
Problem.
<laughs> โดนแย่งโอ้อุตส่าห์เอาใจช่วย เขาเรียกว่าอะไรเมื่อกี้เอาใจสาวนะ
Oh. Hold up, that witch is getting ready to...
ป่าใส่แม่งไอ้เหี้ย ใจเย็นพี่ โอ้โหขอโทษได้ปะล่ะ ผมอยากเห็นมันโดนซอมบี้ลุมตอมอ่ะ
I have you. Lie still and
โอ้เนี่ย ผู้สาวสุดท้ายผู้สาวก็ช่วยเราอ่ะเห็นไหม
we gotta get you back on your feet.
เนี่ย เห็นปะ
Okay, up we go.
คนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องพยายามเว้ยแต่นะกูก็แก่เหมือนกันนะเนี่ย คือบางครั้งอ่ะไอ้เจ้าวิทย์อ่ะแม่งก็ summon มาผิดที่นะเว้ยคือบางครั้งอ่ะ คือมัน spawn มาผิดที่อ่ะคือมันชอบ spawn ขวางทางเดินอ่ะ คือเมื่อกี้ผมก็เดินสำรวจเนี่ยผมก็เข้าทางนี้แล้วก็ออกทางนู้นเห็นปะ
Don't get pulled off the port side.
ปกติ มัน summon ผิดที่
Boomer!
Charger มันวิ่งชนกำแพง โอ้หน้าหนาชิบหายวิ่งติดกำแพง hunter
Watch out!
โอ้เยอะจังวะ
Reloading!
ไปทางนี้ต่อ โอเค โอ้ยเชี่ยกระสุนจะหมดแล้วผมลืมเติมกระสุนแน่เลย ไม่ลืมหรอก ไม่เจออ๋อนี่ไงเจอปืนใหม่เลยสวย โอเคเจอยาพาราดกยาพาราแป๊บ รู้สึกชีวิตดีดี Smoker โอ้โอ้โอ้เออ
Charger! Reloading!
ได้ไว้ Smoker
Reloading!
ไปกันต่อ นี่ยิงกันนำ Summer Sale อ๋อนี่ไง Smoker โอ้ดูรายละเอียดสิ นี่แค่ภาคหนึ่งนะผมไม่อยากจะนึกภาคสอง เอาจริง เอาจริงผมก็ซื้อมานะทั้งสองภาคแต่ภาคสองผมเล่นจะเบื่อแล้ว ผมไม่เคยเล่นภาคหนึ่งไงก็เลยเรามาเปิดประสบการณ์กับภาคหนึ่งดู มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่มันจะแย่เพราะไอ้นี่แหละ โอ้ยไอ้มึงจะพาไว้ไหนเนี่ยไอ้ลิจักจัก เรียบร้อยนี่ก็โดนนี่ incoming โอเค โอเค safe zone เข้ามาเข้ามาเร็ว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 
You did good.
มาจบด่านที่สองมาต่อไปต่อด่านสุดท้ายแล้วทุกคน ต่อกันมา ต่อกันมาด่านสุดท้ายแล้วทุกคน
Feel about islands?
ไปไปไปเร็วเร็วรีบเลยรีบเลย
No, I'm being serious. I really hate islands. I have
ปืนใครเนี่ย
insulophobia.
ดูซิมีของอะไรบ้าง
Are you joking?
มี snipe ด้วย
It's a medical condition. Just my goddamn.
เดี๋ยว ยังไม่ทันเปิดเลยเพื่อนมึงยิงทิ้งแล้วอะ
When we get there, I got your back. Reloading!
Reloading
Dumbass island shithole. Pills here.
มียาพาราแก้ปวด
Damn.
โอเค โอ้ว้าว รู้สึก ด่านนี้มันคือ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอจัดการซอมบี้ให้หมดก่อนแล้วผมค่อยพูดทีเดียวเลย โอเคนะฮะใครที่ แป๊บแป๊บ โอเคนะฮะ ใครที่เคยเล่นภาค2จะรู้ดีนะด่านนี้คืออะไร ด่านนี้คือด่านที่จะมีตัวเอกจากภาค1อ่ะ ช่วยเรายิงจากบนนั้น ครับ ก็อันนี้มันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่ตัวละครจากภาค2จะมา ซึ่งตัวละครจากภาค2กับภาค1นี่อยู่ไทม์ไลน์เดียวกันนะ แต่อยู่คนละที่ ถ้าผมอันนี้เดานะ อันนี้เดา แต่ผมคิดว่าใช่
Weapon over here.
ผมคิดว่าใช่
Reload.
โอ้ นี่ยิงไปเลย อันนี้เหมือนทำให้เรามาทำอะไรอ่ะ ก็คืออะไรอ่ะ Be ready to fight start the generator to roll เป็นการ เนี่ยปั่นเครื่องอ่ะ ให้ สะพานมันลงมา
First one. Everyone ready?
คือเหมือนตอนนี้สะพานมันกำลังยกตัวขึ้นอยู่นะฮะ เราต้อง
We might need these.
ทำให้ไอ้สะพานมันลงมาเพื่อเราจะขึ้นไปบนสะพานได้ โอ้ว้าวเฮ้ยมานึงเอาไว้นุ่งกัน
Here they come!
Incoming
Look out!
ชิดกำแพงที่สุดนะฮะตอนนี้ เข้ามา เข้ามา เร็วเร็วเร็วเข้ามา เข้ามา โอ้โห เต็ม headshot เลย เอ้ย มาจากไหนนะ แทง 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 แล้วเมื่อกี้มือผมเห็น Charger นะ ปืนกลคงไม่เหมาะ ปืนพกคงเหมาะกว่า
Gonna make it?
เอ้า ไอ้นี่มึงแย่งผลงานกูตลอดเลย เด็ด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 
No problemo, pal.
Hunter ผมต้องเคลียร์นี่ให้เสร็จก่อนนะฮะ จริงก็ไปเลยก็ได้นะ <coughs> หรือเราจะฝ่าวงล้อม เราผมว่า โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บกดกดกด เอ้ย โหไอ้นี่โดนอีกแล้ว ไป เอาไปกิน ฝั่งนู้น ไป ผมไม่มีความสนใจไปเสร็จแล้ว
I'm grabbing a pipe bomb. Last one.
ไปไป ไปรีบปั่นพลังงาน
Let's be careful.
เรืออะไร เรืออะไรอ่ะ ก็ โอ้ Hunter ก็มาอีก โอ้ ไอพวกนี้มาแพ้ไฟเปล่าวะ โอ้เชี่ย ผมโดน กระโดดหลบ โอ้โหมันตบกูกระเด็นเลย กินยาแก้ปวดแป๊บ ผมขอมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งเพื่อนขอหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวพันยาแป๊บ จ็อกกี้ไหนไอ้จ็อกกี้ไอ้ดิจักจักกูเตะจริงๆนะเว้ย เออ ไปเลยโซนขึ้นมา เราต้อง ไปเอาสะพานลงเอ้ยเอาสะพานขึ้น โอเคเอาสะพานขึ้นเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะเป็นการสะพานขึ้นมา หลังจากนั้นมันให้เราไปนี่ใช้ปืนกล ผมอันนี้ผมรู้ว่าเราต้องทำอะไร โอเค
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ไม่มีการเสียสละชัยชนะไม่เกิดนะฮะด้านนี้ ลบไปอย่าเตะกู โอ้โหโอ้โห ไม่ใช่ โอ้ เฟลนะฮะไม่เป็นไรเอาใหม่ได้คือด่านเมื่อกี้ผมรู้นะว่ามันต้องไปยังไงแต่สงสัยเมื่อกี้ผมรีบไปหรือไม่ได้ผมก็ช้าไปไม่เป็นไร ได้อยู่ เดี๋ยวก่อนที่ทุกอย่างมันจะช้า อย่าตีกู กูตายอีกแล้ว เกม เรียบร้อยผมว่าผมร่วงอีกแล้ว คือมันต้องรีบวิ่งไปเหรอ โอ้โห เนี่ยมันกระโดดไม่ได้อะ แล้วเพื่อน ลำอะไรเพื่อนลำ อย่าลำเพื่อนเพื่อนรู้ว่าโซอี้เจ็บ ใช่ป่ะอ่านว่าโซอี้ป่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่านว่าอะไร ผมควรรีบ แบบ ชิบหายแล้วกู เร็วๆเออจบ กว่าจะผ่าน เราเสียสละเพื่อทีมนะฮะ เพื่อให้คนอื่นรอดแต่เราเสียชีวิตเอง จะจดจำ จะอยู่ในความทรงจำเสมอนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับ อยากให้ผมเล่นเกมอะไร หรืออยากให้ผมเล่น ด่านต่อไปก็บอกได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ